สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ ก็วันนี้จะมารีวิว ผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้กับเพื่อนๆนะ ก็อันแรก Magic Wonderland ก็คือ Magic เป็นเนื้อมูส Magic Wonderland เนื้อมูสนะ ก็ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย นี่นะ ก็ใช้มาได้2ครั้งแล้ว เพราะว่าให้ใช้อาทิตย์ละแค่ 2-3 ครั้ง ส่วนตัวนี้เซรั่มหน้าเด็กนะคะ จะเป็นเนื้อครีมสีขาว ก็ถามว่าตัวเนี้ยดียังไงนะคะ ก็ ช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำทำให้หน้าดูกระจ่างใส เวลามีความรู้สึกว่าหน้าโทรมหน้าตัวเองโทรมก็จะลองใช้ตัวนี้ดูมาคืนเดียวเห็นผล ทำให้หน้าขาวเลยจริงๆ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นเรื่องเน้นเรื่องริ้วรอย ทำให้หน้าตึงกระชับเต่งตึงเหมือนหน้าเด็กอะนะคะ ก็ แล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสของผิวหน้าด้วยนะคะ ราคาเนี่ยนะคะอยู่ที่ตัวนี้ ขนาด 30 ml จะอยู่ที่ 890 บาท ส่วนตัวนี้ 30 กรัมอยู่ที่ 990 บาท แต่เขามีขนาดทดลองให้นะคะ อันนี้ 20 กรัม 690 แล้วก็ 10 กรัม 390 เดี๋ยวจะให้ IG ของพี่เขาไว้ใต้คลิปนี้นะคะว่า ไปดูรีวิว ดูรีวิว ดูราคาข้อมูลอะไรต่างๆก่อนที่จะ มาใช้ ตัวนี้ไม่แพ้แน่นอน คนท้องก็ใช้ได้ค่ะ ทำมาจากนมนะคะ ก็ ที่จะมารีวิวให้ดูก็คือแค่นี้แหละค่ะ งั้นวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย